ทุกคนก็ว่า จะต้องทำทานทำทานถึงจะเป็นบุญไม่ใช่การรักษาศีลก็เป็นบุญการเจริญภาวนาก็เป็นบุญท่านก็บอกแล้วใครก็บอกใครก็พูด ให้ตั้งใจอย่างนี้เลยนะตั้งใจว่าเออเราจะเราจะบำเพ็ญบุญเราจะบำเพ็ญบุญเราจะทำบุญอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าไม่มีเวลานี่ไม่ใช่เลยนะพวกเรานะ ทำไมมีเวลาดูโทรศัพท์ เอาเวลาดูโทรศัพท์มาดูลมหายใจเราจะมีคุณมากมายมหาศาล มากจริงๆ อย่าไปพูดพูดถึงเรื่องปัญญาวิปัสสนาเนี่ยมันเป็นคำพูดของผู้ที่ทำสมาธิไม่ได้เฉยๆหรอก นะ เป็นผู้เป็นคำพูดของคนทำสมาธิไม่ได้ ครูบาอาจารย์ที่ท่านเรียนศึกษาปริยัตินะท่านจบหมดแล้วถ้าจะมันถ้าเกิดปัญญาแล้วมัน มันได้บรรลุนะ ท่านเรียนเยอะจะท่านเรียนเยอะรู้หมดนั่นแหละ สูงสุดก็คือนักธรรมชั้นเอกนะพวกเรานะ เคยเรียนพระไตรปิฎกทั้งหมดนั่นนะอันนี้นิพพิทาวิราคะวิมุตติวิสุทธิสันตินิพพานแน่ ท่านเรียนถึงนิพพานนั่นนะ ถ้าถ้าพูดถึงความรู้นะ ใครจะปัญญาเท่ากับผู้ศึกษานะพวกเราเอา ให้ให้ให้เอาไปพิจารณานะว่าเออเราจะบำเพ็ญบุญแสดงว่าถ้าเรารู้บุญมันง่ายๆแค่นี้เอง เราจะได้บุญทุกขณะเลยนะพวกเรานะไม่ใช่ทุกวันนะทุกขณะ ที่เราระลึกได้ ระลึกรู้ที่ลมหายใจนั่นแหละ นะ บางคนดื้อ แต่สอนสอนให้เขาเชื่อแต่ตัวเองไม่ทำตามนะทำให้เขาเจอ ตลาด ตลาด กิน ตา ที่เลยเป็นทางถ้าหลับตาบางทีมันก็ มันเบา อะไรก็ต้องให้มันนั่นหมดเลยนี่ กระดาษก็อย่าไปเช็ดอย่าไปใช้แบบดึงออกมาอย่างนี้อย่าไปดึง ดึงก็ใช่แต่ว่าต้องพับ เพราะมันเป็นปกติ ทุกครั้ง ผมช่วง แล้วก็ไปขาดเนี่ยกระดาษท่านบุญทวีเนี่ยกระดาษท่านบุญทวีเนี่ยมัน คือท่านบุญทวีชอบพับ กว่าจันเนี่ยคือทุกช่วง อยู่เชียงราย เนี่ยโอ้ท่านทวีน่ะท่านมันมีติดใช่หมดอ่ะนะโอ้ยตาย เห็นไหม คือมันเป็นอัตโนมัติเองนะถ้าที่ตั้งใจมากๆมันไม่ใช่นะมันตัดออกมามันก็เป็นเอง เป็นการฝึกไงแต่มันมีร่องของมันอยู่แล้วพี่น้องเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่มาแกล้งทำเอาขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเองเลยนะ นี่ใช้เลยนะไม่สิ้นเปลืองนะ แล้ว